Go to Subscriber 100,000 sub
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดนะคะ ของนกยูงค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้นกยูงด้วยนะคะ วันนี้อากาศเย็นดีมากเลยค่ะทุกคน
โอ๊ย เข่าฉัน
ก่อนรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ
ฉันคือเน็ตไอดอลไปไหนมาไหนก็ไลฟ์สดตลอด แม้กระทั่งขณะขับรถก็ต้องไลฟ์เพื่อให้ FC รู้ถึงความเคลื่อนไหวของเรานั่นเอง สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดนะคะ ของนกยูงค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้นกยูงด้วยนะคะ วันนี้อากาศเย็นดีมากเลยค่ะทุกคนสวัสดีค่ะคุณขจรขอบคุณที่กดไลค์นะคะ สวัสดีค่ะคุณพงษ์กินข้าวหรืออ๋อกินแล้วค่ะ
โอ๊ย เข่าฉัน ป้าทำอะไรเนี่ย
นะขอโทษนะลูกนะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
เออพ่อหนูเจ็บมากเลยอะ
ใบหยกเป็นอะไรไหมลูก
ฮะหนูเจ็บเข่ามากเลยค่ะพ่อ
โห ปิ่นมุกก็ นิ้วเท้าแตก ทายาหมองเอาก็ได้นะลูก แต่ใบหยกนี่ต้องไปหาหมอนะ แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ก็น้าคนนั้นน่ะสิ มาชนหนูแถมยังไม่ดูทางอีก
อ้าวคุณ อะไรของคุณเนี่ยฮะ ขับรถไม่ดูทางเหรอ มัวแต่ดูโทรศัพท์เหรอเหรอ
เออ เออเออ
ฉันขอโทษนะคุณ ฉันไม่ได้ตั้งใจ เด็กๆ พี่ขอโทษนะ
เอออย่าเพิ่งรีบพูด ลุกขึ้นมาก่อนคุณ นี่คุณมัวแต่ดูโทรศัพท์อย่างนั้นเหรอคุณ ลูกผมเกือบตายเพราะคุณเลยนะฮะ อายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้ว แต่ทำไมคุณทำตัวแบบนี้ ฮะ กลับบ้านไปค่อยเล่นไม่ได้เหรอโทรศัพท์อ่ะ เวลาขับรถมันอันตรายนะคุณ
ฉันขอโทษค่ะคุณ ที่ฉันไม่ระวัง ขับรถประมาท ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ ฉันมัวแต่หวังยอดไลค์ ยอดติดตาม โดยที่ไม่คำนึงถึง ความปลอดภัยบนถนน ทำให้ลูกคุณต้องบาดเจ็บแบบนี้ ฉันขอโทษนะคะ
ผมจะไม่เอาเรื่องคุณก็แล้วกันนะ แต่คุณน่ะอย่าเล่นโทรศัพท์เวลาขับรถ มันอันตราย คุณอาจจะไม่ได้เสียชีวิตคนเดียว แต่คนรอบข้าง และคนที่เขาใช้ถนนอย่างระมัดระวัง จะต้องมาเสียชีวิตเพราะคนอย่างคุณ
พ่อ หนูเจ็บมากเลยค่ะ
เพียงแค่นั้นทายาหมองเอาก็ได้นะลูกนะ โอ้ นี่ต้องไปโรงพยาบาลนะใบหยกไปไปไปเอ้า นี่โทรศัพท์ใครเนี่ย ไปลูกไป ไป ทายาหมองเอานะปิ่นมุก
พี่ขอโทษนะลูกนะ
ค่ะ
ใช้รถใช้ถนน อย่าเล่นโทรศัพท์ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและคนอื่น น้องโลมาไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปต่อไป
매일 설레이는 예감으로 가득한 걸. 처음 널 만났을 때의 그 느낌, 날 바라보는 내 눈빛 속에.